แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ เริ่มแล้ววันนี้นะคะสำหรับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนพี่น้องประชาชนทั่วไปทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะคะ ลงทะเบียนง่ายๆตอนนี้รัฐบาลเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้ที่มีที่ดินค่ะแต่ว่ายังไม่มีเอกสารสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบอกดินสามพร้อมกับแจ้งตำแหน่งที่ดินแบบง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียวติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆในช่อง Esan Zap ค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยนะคะตอนนี้โครงการในส่วนของการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินและก็รังวัดในรูปแปลงโฉนดที่ดินที่เป็นมาตรฐานเดียวกันให้ครอบคลุมทั่วประเทศตอนนี้ดำเนินการไปแล้วกว่า หกสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศค่ะซึ่งในส่วนของโครงการนี้เริ่มดำเนินการสำรวจที่ดินสำรวจรังวัดทำแผนที่ดินตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะโดยทางรัฐบาลออกมาเชิญชวนให้กับพี่น้องประชาชนที่มีที่ดินค่ะแต่ว่าเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบอกดินสามโดยแจ้งตำแหน่งที่ดินง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียวค่ะโดยล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเพจไทยคู่ฟ้าก็ออกมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้นะคะว่าพี่น้องประชาชนท่านไหนที่มีที่ดินแต่ว่าเป็นที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือว่ามีสคหนึ่งนสสามแล้วก็นสสามกต้องการให้ทางภาครัฐเนี่ยค่ะเข้าไปช่วยบริหารจัดการที่ดินให้ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งท่านก็สามารถแจ้งตำแหน่งที่ดินผ่านโทรศัพท์มือถือในโครงการบอกดินสามเปิดให้บริการประชาชนแล้วนะคะตั้งแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยพี่น้องประชาชนสามารถแจ้งข้อมูลที่ดินนะคะแล้วก็ตำแหน่งที่ดินของท่านผ่านสามช่องทางคือ หนึ่ง ท่านสามารถสแกนเข้าระบบบนบัตรบอกดินค่ะได้ที่สำนักงานที่ดินทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศค่ะหรือว่าผ่านทางเว็บไซต์บอกดินก็ได้หรือว่าจะผ่านทางเว็บไซต์ที่เป็นแอปพลิเคชันนะคะ ดอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช สาม ค่ะแอปพลิเคชัน Smart Land เลือกหัวข้อบอกดินค่ะสำหรับการดำเนินโครงการบอกดินที่ผ่านมานะคะกรมที่ดินน่ะได้นำข้อมูลที่ประชาชนแจ้งตำแหน่งที่ดินซึ่งได้ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นแล้วเป็นที่ดินที่อยู่นอกเขตพื้นที่ของทางรัฐจำนวนกว่า สองแสน แปลงมาจัดทำเป็นแผนงานโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ทั่วประเทศกว่า เจ็ดสิบ จังหวัดทั่วประเทศเป้าหมายทั้งหมด สี่หมื่น สามพันห้าร้อยยี่สิบ แปลงค่ะคุณผู้ชมโดยโครงการบอกดินเนี่ยออกสำรวจแล้วก็รังวัดในรูปแบบของโฉมที่ดินโฉนดที่ดินนะคะในมาตรฐานเดียวกันให้ครอบคลุมทั่วประเทศซึ่งตอนนี้นะขณะนี้ดำเนินการไปแล้วกว่า หกสิบสอง จังหวัดเริ่มสำรวจจัดรางวัดทำแผนที่ดินนะคะซึ่งโครงการนี้จะไปสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะทั้งนี้รัฐบาลเชิญชวนพี่น้องประชาชนท่านไหนที่มีที่ดินแต่ว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์สามารถเข้าร่วมโครงการบอกดินแจ้งตำแหน่งที่ดินง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียวค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชมขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจไทยคู่ฟ้าด้วยนะคะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ